ข้อที่หนึ่งก็คืออะไรผลรวมของกระแสไหลเข้าเท่ากับผลรวมของกระแสไหลออกใช่ไหมครับไหลเข้าเท่ากับไหลออกเนาะอันที่สองก็คืออะไรผลรวมของความต่างศักย์ใช่ไหมครับรอบลูปใดๆมีค่าเป็นศูนย์ใช่ไหมคำว่าผลรวมของความต่างศักย์ก็คือศักย์ใช่ไหมความต่างศักย์อ่าก็คือผลบวกของอะไร I คูณกับ R ใช่ไหมครับแล้วก็ผลบวกของแรงเคลื่อนไฟฟ้าใช่ไหมครับรอบลูปใดๆมีค่าเป็นศูนย์ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นรูปใช่ไหมครับอันนี้จะไปไวนิดนึงเนาะเป็นการทบทวนนะครับก็คือกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกใช่ไหมก็คือ I แยกเป็น ไอ หนึ่งบวกกับ ไอ สองนะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็จะไม่พูดแล้วเพราะพูดไปคราวแล้วแล้วนะครับส่วนกฎของ Kirchhoff ตรงนี้สำคัญนะครับตรงนี้ต้องระวังเนาะก็คือว่า <coughs> อ่ะฟังนิดนึงเนาะตรงนี้นะครับก็คือว่าถ้าเราดูเนี่ยเราพิจารณาความต่างศักย์นะครับระหว่าง A กับ B เนาะดูดีๆนะตรงนี้อาจารย์อธิบายให้ฟังดีๆอีกครั้งนึงนะครับพิจารณาความต่างศักย์ระหว่าง A กับ B เราพบว่าถ้าดูจากรูปด้านซ้ายมือใช่ไหมครับความต่างศักย์ของ A น้อยกว่าความต่างศักย์ของ B ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาจาก A ไป B เราเห็นความต่างศักย์ที่มีค่าเป็นไงเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น วี บี ลบ วี เอ มันเลยมีค่าเป็นบวกใช่ไหมครับในทางกลับกันถ้าเราพิจารณาจากด้านขวามือไปซ้ายมือใช่ไหมครับก็คือดังรูปขวามือของเราเนี่ยนะครับเราพบว่าความต่างศักย์ที่ A มันน้อยกว่าความต่างศักย์ที่ B เพราะฉะนั้น วี เอ ลบ วี บี เลยมีค่าเป็นลบนะครับอีกการหนึ่งก็คือถ้ากระแสปกติเป็นปกตินะครับกระแสจะไหลจากบริเวณที่มีศักย์สูงไปบริเวณที่มีศักย์ต่ำเพราะฉะนั้นความต่างศักย์ที่ B ย่อมต่ำกว่าความต่างศักย์ที่ A เพราะฉะนั้นผลต่างของอะไรครับความต่างศักย์ก็คือ วี บี ลบ วี เอ เนี่ยมันเลยกลายเป็นลบ ไอ อาร์ หรือในแง่หนึ่งก็คือถ้าเราพิจารณาจาก A ไป B เนี่ยเราเห็นความต่างศักย์ที่มันเป็นไงลดลงใช่ไหมครับมันเลยมีค่าเป็นอะไรครับลบเนาะทำเนาะอ่าอีกอันหนึ่งก็คือในทางกลับกันเนาะถ้ากระแสไหลจาก A ไป B แต่เราดูผลต่างจากอะไรครับ B ไป A ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือ V B ลบ V อ่า วี เอ ลบ วี บี A มันสูงกว่า B ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความต่างศักย์ก็เลยมีค่าเป็นบวกเพราะว่ามันมากกว่าใช่ไหมครับก็คือเห็นความต่างศักย์ที่เพิ่มขึ้นนะแล้วก็อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะดูนะครับไม่ว่าจะทวนเข็มหรือตามเข็มเนี่ยหรือพิจารณาตามกระแสหรือสวนกระแสเนี่ยสิ่งที่ได้คืออันเดียวกันใช่ไหมถ้าเราดูนะครับเราพบว่าดูตามกระแสก่อนเนาะพิจารณาจาก A ไป B แล้วกลับมา A อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าเราดูนะครับ จาก A ไป B เนี่ยมันมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าหนึ่งตัวใช่ไหมก็คือตัว E ใช่ไหมครับพิจารณาจากลบไปบวกจะเห็นว่าศักย์ไฟฟ้ามีค่าเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอศักย์ไฟฟ้ามีค่าเพิ่มขึ้นปุ๊บ นะครับมันก็คือศักย์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็เพิ่มขึ้นเท่ากับ E ใช่ไหมครับถูกป่ะ พิจารณาไปเรื่อยๆพอศักย์ก็มีค่าเป็น E แล้วตอนนี้นะครับพอไปถึงจุดที่มี ตัวต้านทานใช่ไหมครับ โวลเตจใช่ไหมครับหรือความต่างศักย์เนี่ยมันจะลดลงใช่ไหมครับถูกป่ะเวลากระแสมันไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำนั้นความต่างศักย์ก็ลดลงจากบวกเป็น ศูนย์ใช่ไหมครับอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมมันก็คือ เราเห็นว่าศักย์ที่ B นั้นมันสูงกว่าศักย์ที่ A เพราะฉะนั้นจะเห็นเวลาเราพิจารณาจาก จาก B ไป A ด้านนี้นะครับมันก็จะเห็นศักย์ที่ลดลงนะครับอันนี้ไปเร็วๆนิดนึงเนาะทำนองเดียวกันถ้าอันนี้มี R อยู่ตัวเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ลืมบอกนิดนึงก็คือได้เลยได้ลบ I กับ R เพราะว่าเรามองเห็นศักย์ที่เป็นไงลดลงนะครับแล้วกลับมาที่จุดเดิมมันก็ต้องมีค่าผลรวมต้องมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ผลรวมมีค่าเป็นศูนย์เพราะฉะนั้น อันนี้ในทำนองเดียวกันนะครับกรณีที่เพิ่ม R มาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมดูลูปด้านบนก็พอแล้วเนาะด้านล่างก็คือคล้ายกันนะครับจะเห็นว่าถ้าเราพิจารณาจาก A ไป B แล้วกลับมา A อีกครั้งหนึ่งนะครับมันผ่านอะไรแรงเคลื่อนไฟฟ้าใช่ไหม จากลบไปเป็นบวกใช่ไหมครับเรามองเห็นศักย์ที่เป็นไงเพิ่มขึ้นใช่ไหมศักย์ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เพิ่มขึ้น E ใช่ไหมครับ พิจารณาต่อไปใช่ไหมครับผ่านตัวอะไร ตัวต้านทานภายในตัว R เล็กใช่ไหมครับพอผ่าน R เล็กปุ๊บเกิดอะไรขึ้นครับความต่างศักย์เป็นไงลดลงใช่ไหมเลยได้เลยครับลบ I คูณกับ R เล็กพอผ่านไปอีกช่วงหนึ่งใช่ไหมครับเจออะไรตัวต้านทาน R ใหญ่ใช่ไหมครับความต่างศักย์ลดลดลงอีกเท่าไหร่ครับ I คูณกับ R ใหญ่แล้วมันกลับเข้ามา ครบลูปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นความต่างศักย์ก็ลงมาที่จุดเดิมใช่ไหมครับผลรวมทั้งหมดก็มีค่าเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับไปดูเรื่องของการวาดแผน แผนภาพนะครับส่วนด้านล่างใช่ไหมครับไออันสีแดงเนี่ยก็คือมันสลับที่อะไรครับ R ใหญ่กับ R เล็กเท่านั้นเองแต่ทุกอย่างเวลาพิจารณาก็ คล้ายกันใช่ไหมครับช่วงแรกเนี่ยมันลบลดเท่าไหร่ก่อนถ้าเป็นอันสีแดงก็ลด I คูณกับ R ใหญ่ใช่ไหมครับขอโทษเพิ่มก่อนใช่ไหมเพิ่มจากอะไรครับ ศูนย์เป็นอะไรครับ E ก่อนใช่ไหมเสร็จแล้วก็ศักย์ก็ลดใช่ไหมครับ ลดก็คือ I คูณกับ R ใหญ่แล้วสุดท้ายค่อยมาลดเท่ากับเท่าไหร่ครับ I คูณกับ R เล็กใช่ไหมมันก็คือผลทั้งหมดเนี่ยมันก็คือได้ E ลบ I คูณกับ R เล็กลบ I คูณกับ R ใหญ่เท่ากับศูนย์เหมือนกันนะครับ ทั้งสองอันเนาะอันนี้ตัวอย่างให้ไปแล้วไม่พูดแล้วนะครับ อันนี้ก็ให้ไปแล้วเนาะอันนี้มาดู <coughs> อ่าลองดูนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ให้เรื่องของการพิจารณาเนาะลองดูนะครับ อ่าอันนี้อาจจะต้อง โน้ตนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีในนั้นนะครับอันตัวอันนี้อาจารย์ให้เพิ่มนะครับลองดูเนาะทีนี้ลองดูนะครับว่า ของเราเนี่ยนะครับมี รูปแบบนี้นะครับใช่ไหม อันนี้เนี่ยอาจารย์จะพิจารณากฎของ Kirchhoff นะครับก็คือตอนนี้ เราเริ่มขยับจากหนึ่ง loop ไปเป็นวงจรที่เป็นอะไรครับสอง loop นะครับอันนี้ถ้าเราดูนะครับ ในวงจรของเรานะครับมี จุดต่างๆก็คือ C D B A แล้วก็ F E ใช่ไหมครับ วงจรทางซ้ายมือใช่ไหมประกอบด้วยความต้านทาน อาร์ หนึ่ง สี่ โอห์มใช่ไหมครับแล้วก็มีแรงเคลื่อนไฟฟ้า อี หนึ่ง เนาะ แล้วก็ตรงกลางนะครับมีแรงเคลื่อนไฟฟ้า อี สาม ซึ่งมีค่าเท่ากับหกนะครับแล้วก็มีความต้านทาน อาร์ สอง เท่ากับแปด โอห์มเนาะแล้วก็ ทางขวามือนะครับมีแรงเคลื่อนไฟฟ้า อี สอง เนาะแล้วก็มีความต้านทาน อาร์ สาม นะครับ อันนี้อาจารย์สมมุตินะครับ ให้เป็นแบบนี้แค่นั้นจริงๆก็คือกระแสเนี่ยเวลาเราทำจริงๆนะครับใครจะสมมุติยังไงก็ได้นะครับก็คือดูที่ความเหมาะสมนะครับ เวลาเรา สมมุติทิศทางกระแสเนี่ยแล้วคำนวณทุกอย่างเสร็จสรรพมาแล้วเนี่ยทิศทางกระแสปรากฏว่าได้กระแสติดลบไม่ต้องตกใจเนาะก็คือ สิ่งที่เราสมมุติมันก็แค่อะไรครับกลับทิศแค่นั้นเองใช่ไหมครับกลับทิศแค่นั้นเองเวลาคำนวณค่าได้ค่าลบออกมานะครับ นี้ถ้าเราดูนะครับ มันก็คือ ในเรื่องของ Kirchhoff ที่เป็นสอง loop เนี่ยนะครับมันก็คือใช้กฎสองข้อข้อที่หนึ่งก็คือกฎของ Kirchhoff กระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกใช่ไหมครับ ทุกคนจดรูปไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพิจารณากันอีกทีนึง ถ้าทุกคนโน้ตรูปเสร็จแล้วเรามาพิจารณาพร้อมๆกันเนาะอ่าสมมติอาจารย์ให้กระแสมันไหลอย่างนี้นะครับ ที่จุด B ใช่ไหม ไอ หนึ่ง เนี่ย มันแยกเป็นอะไรครับ สมมติอันนี้คือการสมมุติเฉยๆนะแล้วเราคิดว่ากระแสมันจะไปจริงตามเนี้ยนะครับก็คือพอสมมุติปุ๊บเราก็ต้องเชื่อว่ากระแสมันจะไปจริงตามนี้แต่คำนวณออกมาเนี่ย ได้ค่าค่าเป็นลบซึ่งมันจะกลับทิศก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็คือทิศที่เราสมมุติถ้าสมมุติว่าเราเชื่อว่ามันไหลแบบนี้นะครับเราก็ยึดตามนี้ไปก่อนที่จุด B ใช่ไหมครับกระแสไหลเข้าคืออะไรครับที่จุด B I อะไร ไอ หนึ่ง ใช่ไหมครับถูกป่ะกระแสไหลออกคืออะไรครับ ไอ สอง กับ ไอ สาม แล้ว ไอ หนึ่ง มันต้องเท่ากับ ไอ สอง บวก ไอ สาม ที่สมมุติว่าที่จุด A ล่ะที่จุด A จะไม่ได้เขียนกระแสไหลเข้าคืออะไร ไอ สอง กับ
ไอสาม
ไอ สาม กระแสไหลออกคือ
ไอหนึ่ง
ไอ หนึ่ง เพราะฉะนั้น ไอ สอง บวก ไอ สาม ก็ต้องเท่ากับ ไอ หนึ่ง มันก็คือ B กับ A นั้นคล้ายๆกันใช่ไหมเพียงแต่ว่าไหลเข้ามันต่างกันใช่ไหมครับแต่ผลรวมแล้วมันต้องเท่ากันนะครับโอเคนะตรงนี้ตรง A ก็เราก็โน้ตไปเองแล้วกันเนาะว่าเป็นอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเขาให้หาอันนี้ไม่เป็นไรนะครับอันนี้มันก็คืออาจารย์ให้ดูแค่ตัวอย่างนั่นเอง ที่จุด B ใช่ไหมครับ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง บวก ไอ สาม ใช่ไหมอ่าคราวนี้เรามาดูนะครับเราจะเริ่ม ค่อยๆพิจารณากฎของ Kirchhoff กันนะครับ ลูปซ้ายมือใช่ไหมเราพิจารณา อ่าลูป A C D B แล้วกลับมาที่อะไรครับ A ใช่ไหมตามกฎของ Kirchhoff ว่าอะไรครับผลรวมความต่างศักย์รอบลูปใดๆต้องมีค่าเป็นศูนย์เพราะว่าก็คือง่ายๆ วี เอ ลบ วี เอ ถ้าถ้าเริ่มจาก A จาก A ใช่ไหมครับ วี เอ ลบ วี เอ ต้องมีค่าเป็นเท่าไหร่ศูนย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่าเราเริ่มพิจารณาตามหลักการของเราเนาะอ่ะจาก A ไป C ไม่มีอะไรใช่ไหมครับถูกป่ะ จาก C มา D เนาะค่อยๆฟังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยโน้ตกันนะครับ C มา D เนี่ย มันมีตัวต้านทานหนึ่งตัวใช่ไหมครับถูกป่ะเราพิจารณาตามกระแสใช่ไหมกระแส ไหลจาก C ไป D แสดงว่าศักย์มันไหลจากที่อะไรครับสูงไปต่ำเพราะฉะนั้นถ้าเราจำรูปที่เราวาดได้ก็แสดงว่าความต่างศักย์มันเป็นไงลดลงใช่ไหมลดลงเท่าไหร่ลดลงเท่ากับ ไอ หนึ่ง คูณกับ อาร์ หนึ่ง มันก็เลยเป็นลบ ไอ หนึ่ง คูณกับ อาร์ หนึ่ง เห็นไหม จาก D มา B ไม่มี R ใช่ไหมครับแต่มีอะไรครับ มี E ก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าใช่ไหม แรงเคลื่อนไฟฟ้าจาก D ไป B เนี่ยจากลบไปบวกเราเห็นศักย์ที่เป็นไง เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นอะไรครับบวก อี หนึ่ง โอเคไหม ทุกคนเข้าใจนะครับค่อยๆตามอาจารย์ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยจดตรงนี้มันโน้ตแป๊บเดียวเท่านั้นจาก D มา A มีทั้งแรงเคลื่อนไฟฟ้าและกระแสเอ้ยขอโทษความต้านทานใช่ไหมครับแรงเคลื่อนไฟฟ้าพิจารณาแยกจากกระแสกับความต้านทานอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นจาก B มา A เนี่ยมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าแต่แรงเคลื่อนไฟฟ้านั้นมันมาจากอะไรครับบวกไปลบมองเห็นศักย์ที่ ลดลงใช่ไหมพอมองเห็นศักย์ที่ลดลงปุ๊บมันเลยได้อะไรครับลบอะไร ลบ อี สาม ใช่ไหมครับ ส่วน อาร์ สอง อาร์ สอง ของเราเนี่ยนะครับ กระแสมันไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะมองเห็นเป็นไงศักย์ที่เป็นไงครับ ลดลงใช่ไหมลดลงก็เป็นอะไรครับลบ ไอ สอง คูณกับ อาร์ สอง แต่ถ้าสมมุตินะครับถ้า อาจารย์ พิจารณาย้อนกลับทิศทางสิ่งที่ได้มันจะคล้ายๆกันแต่สิ่งที่ต่างก็คืออะไรครับเครื่องหมายของแต่ละอันแค่นั้นเองใช่ไหมแต่เท่ากับศูนย์เหมือนกันใช่ไหมครับนี้พออาจารย์คูณลบเข้าไปปุ๊บทุกอย่างก็เป็นไงครับเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นก็คือไม่ว่าจะพิจารณาตามเข็ม ก็คือตามกระแสหรือย้อนกระแสสิ่งที่ได้ก็คืออันเดียวกัน ถูกไหมครับ สรุปสุดท้ายแล้วก็คืออันเดียวกัน เห็นไหมตรงนี้พอเข้าใจนะครับนั่นก็คือแผนภาพเมื่อกี้ที่อาจารย์แสดงให้ดูก่อนก่อนหน้านี้ก็คือมันค่อนข้างสำคัญเนาะก็คือทำให้เรามองเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับมันก็คือใช้เป็นไอเดียในการพิจารณาตรงนี้ได้นะครับ เข้าใจเนาะทุกคนเข้าใจนะครับ ค่อยๆไปคือถ้ามันยังไม่เข้าเข้าจะเข้าใจตรงนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลองกลับไปนั่งดูแผนภาพนะครับแล้วก็ดูนิยามที่อาจารย์ให้ไปเนาะ แล้วมันจะง่ายขึ้นสำหรับเรานะครับเนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ยวิธีที่อาจารย์สอนเนี่ยมันก็คือมันอาจจะไม่ใช่วิธีเดียวที่เขาคิดก็ได้นะครับมันจะมีหนังสือหลายเล่มหลายเทคนะครับที่อ้างอิงเนาะมันอาจจะไม่อ้างอิงเหมือนอาจารย์ก็ได้แต่อาจารย์ดูว่าแบบนี้นะครับมันน่าจะง่ายที่สุดก็คือให้ดูเรื่องของศักย์เพิ่มศักย์ลดเนี่ยเป็นทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นเนาะเวลาเราวาดแผนภาพหรือว่านึกเกี่ยวกับแผนภาพให้ออกอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราง่ายขึ้นนะครับ อ่ะอีกรูปนึงดูไปทางขวามือนะครับ ขวามือ ดูทางขวามือก็คือเริ่มจากอะไร A ไป B ไป F ไป E แล้วกลับมาที่ A อีกครั้งหนึ่งใช่ไหม อ่ะ อันนี้ถ้าดูขวามือ A ไป B เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราพิจารณาเป็นไงย้อนกลับใช่ไหมครับถูกป่ะสวนกับกระแสอะไร ไอ สอง ใช่ไหมถูกป่ะสวนกระแส ไอ สอง เพราะฉะนั้นจาก A ไป B เนี่ยตอนนี้เนี่ย มีตัวต้านทาน หนึ่งตัวใช่ไหมครับกับแรงเคลื่อนไฟฟ้าหนึ่งตัวดูตัวต้านทานก่อนปกติกระแสมันจะไหลจากสูงมาต่ำแต่เราพิจารณาจากต่ำไปสูงแสดงว่าเราเห็นศักย์ที่เป็นไง เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องได้อะไร ไอ สอง คูณกับ อาร์ สอง ซึ่งมีค่าเป็น บวก แล้วก็แรงเคลื่อนไฟฟ้าใช่ไหมในเส้นนี้เห็นจากอะไรลบไปบวกเห็นศักย์ที่เป็นไงละเพิ่มขึ้นอีกแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องได้อะไรบวก บวกใช่ไหมครับบวก อี สาม ใช่ไหมมันก็คือเห็นไหมบวก ไอ สอง อาร์ สอง บวก อี สาม จาก B ไป F ใช่ไหม B ไป F เนี่ยเราเห็นแรงเคลื่อนไฟฟ้าหนึ่งตัวใช่ไหมครับ จากบวกไปลบเห็นศักย์ที่ ลดลงใช่ไหมพอเห็นศักย์ที่ลดลงปุ๊บเป็นไงครับมันก็ต้องได้อะไรลบ อี สอง ใช่ไหมครับจาก F มา E ใช่ไหม อ่า F มา E เนี่ยมีกระแสที่ไหลก็คือกระแส ไอ สาม ใช่ไหมครับ พอได้กระแส ไอ สาม ปุ๊บนะครับเราเห็นว่าศักย์มันจะไหลจากเอ่อขอโทษกระแสจะไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเห็นแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่ลดลงมันก็ต้องได้อะไรครับลบ ไอ สาม คูณกับ อาร์ สาม ใช่ไหมครับใช่ไหมแล้วกลับมาที่เดิมอีกแล้วแล้วก็เป็นเท่าไหร่ครับศูนย์ เห็นไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีกี่ตัวแปรนะ สามตัวแปรก็คืออะไร ไอ หนึ่ง ไอ สอง แล้วก็ ไอ สาม นะครับ แล้ว มีกี่สมการตอนนี้สามสมการสามสมการสามตัวแปรแก้ได้ไหม ได้ใช่ไหมครับถูกป่ะแต่นี้ตัวอย่างนี้จะไม่ได้โชว์วิธีการแก้ไว้ครับก็ลองไปแก้ดูนะครับอันนี้เนาะ แล้วก็ หรือบางคน อาจจะเคยเรียนมาแบบนี้แทนที่จะสมมุติให้เป็นอะไรครับ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ไอ สาม แบบนี้อาจารย์สมมุติให้อย่างนี้ได้ไหม เป็น ไอ เอ กับ ไอ บี ได้ไหม ได้เนาะ จริงๆแล้วถ้าดูจริงๆก็คือ ไอ หนึ่ง มันก็คืออะไร ไอ เอ ใช่ไหม ไอ สาม ก็คืออะไร ไอ บี ตรงกลางเนี่ย ไอ สอง ก็คืออะไรครับ จริงๆก็คือถ้าดูสมการที่หนึ่ง ไอ สอง ก็คือ ไอ หนึ่ง ลบ ไอ สาม นั่นเองใช่ไหม เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะพิจารณาแบบเป็นกระแสแบบวนใช่ไหม หรือจะกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออก สิ่งที่ได้ก็คืออันเดียวกัน เพียงแต่ว่าไอ้ที่มันเป็นวนๆก็คือไอ้กระแส ไอ เอ กับ ไอ บี เนี่ยอาจารย์รวบอะไรเข้าไปแล้ว รวบสมการหนึ่งไปแล้วใช่ไหมครับ ถูกป่ะกระแสอ่า ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ สอง บวก ไอ สาม อาจารย์รวบเข้าไปไว้ไว้ในนั้นแล้วใช่ไหมครับ เนาะ พอเข้าใจไหมครับตรงนี้นะครับ ทุกคนพอเข้าใจนะครับ มันมันไม่ได้ยากมากเนาะ ค่อยๆดูนะครับ ค่อยๆพิจารณานะครับ แล้วมันก็ สำหรับในข้อสอบจริงๆแล้วเนี่ย ก็ถ้าจะออกข้อสอบจริงเนี่ย มันจะไม่เกินสองลูปนะครับ สามลูปมันจะยากไปแล้วเนาะ สามลูปเนี่ยมันก็คืออาจจะต้องใช้เขาเรียกแก้แก้เป็นแบบเมทริกซ์ใช่ไหมหรือว่าใช้ determinant มันมันก็ยากไปใช่ไหมสำหรับพวกเราเนาะ แต่ว่าข้อสอบจริงเอาสองลูปพอแล้วครับ ถ้าถ้ามันก็คือมากสุดนะครับ มากสุดก็คือสองลูปนะครับ หรืออาจจะไม่มีก็ได้ไม่รู้นะครับ ยังไม่รู้ยังไม่ได้ออกข้อสอบเนาะโอเค อ่าลองดูนะครับ พอเข้าใจนะครับตรงนี้เนาะทุกคนพอเก็ตพอเข้าใจหลักการของมันเนาะไอเดียว่าเป็นยังไงนะครับ พิจารณายังไงนะครับ ก็มันอาจจะแตกต่างกับที่เราเคยเรียนมานะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยุ่งยากมากเกินไปนะครับ อ่าลองดู อ่าถัดไปนะ อ่านี้ อ่าอีกรูปหนึ่งเนาะในนั้นก็ไม่มีครับ อันนี้อาจารย์เพิ่มให้นะเพื่อเป็นการเขาเรียกเราจะได้ฝึกเขียนนิดนิดนึงเนาะลองดูนะครับ อ่ามีมีแบบนี้เนาะ อ่ะจดรูปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาพิจารณาร่วมกันอีกทีนะครับ ค่อยๆจดรูปก่อน อ่ะจดรูปไว้นะ ยากไหมไม่ยากเนาะ ยากไหมไม่ยากใช่ไหมครับ อ่ะลองดูนะครับ นี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับ ก็ให้พิจารณาแบบให้รู้ว่าอ่ามันมันต้องพิจารณายังไงใช่ไหม อ่า สองในกรณีสองลูปเนี่ยมันจะหาตรงๆแบบกรณีหนึ่งลูปก็คือใช้อะไรนะกระแสมีค่าเท่ากับอะไรครับผลรวมของอะไรแรงเคลื่อนไฟฟ้าหารด้วยผลรวมของ R ไม่ได้ต่อไปแล้วเนาะเพราะว่ามันมีอะไร อ่าแค่ถ้าแบบนั้นเนี่ยมันจะคือต้องใช้หนึ่งสมการใช่ไหมแต่ในกรณีนี้มันมีต้อง สองตัวแปรใช่ไหมครับใช้หนึ่งสมการไม่พอนะครับ ก็ต้องใช้หลักการของ Kirchhoff เข้ามาช่วยนะครับ อย่างนี้ตัวรูปนี้ก็ดีตรงที่เขาเขียนรูปให้ด้วยนะไหนเป็นบวกไหนเป็นลบเนี่ยบวกบวกลบบวกลบอะไรเงี้ยก็ลองลองดูนะครับ บวกไปลบก็เห็นศักย์ที่เป็นไง ลดลงใช่ไหมจากลบไปบวกก็เห็นศักย์ที่เป็นไงเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยนะครับก็จะดูง่ายหน่อย ใช่ไหมที่สมมตินะครับอันนี้คือการสมมติขึ้นมาเนาะก็คือว่า จริงๆแล้วเรามีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสองอันใช่ไหม ถ้าดูเนี่ย มันมีก็คือมันจะมีกระแสไหลออกจากสิบสองแน่นอนใช่ไหมกับออกจากเท่าไหร่ครับห้าแน่นอนใช่ไหมครับแต่บางทีเนี่ยถ้าเราพิจารณาดูดีๆนะครับเนื่องจากว่าสิบสองมันมากกว่าห้าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็คือแรงเคลื่อน สิบสองเนี่ยมันก็คือจะให้กระแสออกมาแล้วไปไงไปชนะกระแสที่ออกมาจากอะไรครับห้าใช่ไหมแล้วก็เป็นไงเหมือนกับว่ามันไหลย้อนกลับไปในเซลล์ใช่ไหมครับถูกป่ะแล้วกระแสมันก็จะไปอีกทิศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นั่นก็คือเวลาเราสมมติทิศทางกระแสเนี่ยก็ให้ดูแรงเคลื่อนไฟฟ้าด้วยนะครับ เนาะว่าไหนมันมากอันไหนมันน้อยมันควรที่ออกจากตรงไหนอะไรเนี่ยนะครับก็ลองพิจารณาไปด้วยนะครับ อ่าลองดูเนาะมาค่อยๆพิจารณากัน ที่จุด B ใช่ไหม ก็ถ้าดูตามรูปใช่ไหมครับก็ I มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไอ หนึ่งบวก ไอ สอง แล้วถ้าที่จุด E ล่ะครับ ที่จุด E เป็นอะไร I หนึ่งบวก ไอ สองเท่ากับ I ใช่ไหมใช่ป่ะ ไอ หนึ่งบวก ไอ สองเท่ากับ I ใช่ไหมมันก็คือเหมือนกันจะเหมือนกับข้อเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับก็คือกระแสไหลเข้าเท่ากับกระแสไหลออกใช่ไหมครับทีนี้ลองมาเริ่มเริ่มดูเนาะก็คือเริ่มลูปแรกก่อนใช่ไหม เริ่มเริ่มลูปแรกเนี่ยเราเริ่ม นะอ๋อตรงนี้อาจารย์ผิดไปนิดนึงเนาะจริงๆก็คือจริงๆอาจารย์จะ น่าถ้าถ้าให้สัมพันธ์อันนี้มันน่าจะเริ่มที่ F ไปนะไป A ไป B ไป E แล้วกลับมา F อีกทีหนึ่งแต่อาจารย์เขียนลูป A B E F A เนาะแก้นิดนึงแล้วกันเนาะให้เริ่มจาก F แล้วกันเนาะ F ไป A ไป B ไป E แล้วกลับมา F อีกทีหนึ่งนะครับ กลับกันนิดหน่อย เริ่มที่ F แล้วกันเนาะ F ไป A มีอะไรครับแรงเคลื่อนไฟฟ้า หนึ่งตัวใช่ไหม มองเห็นศักย์ที่เป็นไง เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับก็เป็นเท่าไหร่บวกสิบสองใช่ไหมครับจาก A มา B ไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่จาก B ไป E มีกระแสหนึ่งอันก็คือกระแส ไอ หนึ่ง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็กระแส ไอ หนึ่ง ก็เป็นอะไรครับเรามองเห็นศักย์ที่เป็นไง ลดลงใช่ไหมถูกป่ะมันก็กระแสไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ได้เป็นอะไรครับลบสี่คูณกับ ไอ หนึ่ง จาก E มา F ใช่ไหมครับผ่านตัวต้านทานหนึ่งตัวก็คือสามโอห์มใช่ไหมครับมีกระแสตอนนี้ไม่ใช่ ไอ หนึ่ง แล้วมันกลายเป็นอะไรครับ I ใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นอะไร สาม ลบสามคูณกับ I ใช่ไหมครับถูกป่ะเพราะว่าเรามองเห็นศักย์ที่เป็นไง ลดลงใช่ไหมครับ นั้นก็อาจจะ ทำอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมเนื่องจากว่าเราเห็นว่า I มันมีค่าเท่ากับ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ใช่ไหมก็แทนเข้าไปเลยก็ได้ใช่ไหมครับแทนค่าเข้าไปใช่ไหม แทนค่า I เท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง เข้าไปในสมการด้านบนเนี่ยใช่ไหมมันก็จะได้สมการด้านล่างออกมาใช่ไหมครับ มันก็จะ กลายเป็นลบสามวงเล็บ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง ใช่ไหมครับ มันก็แก้สมแทนค่าสมการมาแล้วก็ได้สิบสองลบเจ็ด ไอ หนึ่ง ลบสาม ไอ สอง เท่ากับศูนย์เนาะ ลองลองดูนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนมาถามเพิ่มเติมได้ทีหลังได้ครับเนาะถ้าไม่กล้าถามในห้องนะครับ อ่าคล้ายกันเนาะก็ ถ้าซ้ายพิจารณาได้ใช่ไหมขวาเราก็ต้องทำได้เหมือนกันใช่ไหมครับถูกป่ะขวามันก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น ขวาสายเริ่มที่ลูปนะ B C D E แล้วก็กลับมาที่ B ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ B ไป C ไม่มีอะไรใช่ไหมครับแต่จาก C มา D ใช่ไหมครับมีตัวต้านทานหนึ่งตัวใช่ไหมครับแล้วก็มีแรงเคลื่อนไฟฟ้าอีก หนึ่งอันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น จะเห็นว่ากระแส ไอ สอง ใช่ไหมที่ไหลจาก C มา D เนี่ยใช่ไหมครับมันก็คือกระแสไหลจากศักย์สูงไปศักย์ต่ำใช่ไหมเรามองเห็นแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เป็นไงลดลงใช่ไหมครับเราก็จะได้อะไรลบสองคูณกับ ไอ สอง ใช่ไหมครับ ผ่านแรงเคลื่อนไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งก็คือตัว E ใช่ไหมก็คือห้าใช่ไหมครับแต่มันพิจารณาจากอะไรบวกไป ลบใช่ไหมมองเห็นศักย์ที่เป็นไงครับลดลงใช่ไหมลดลงก็ต้องเป็นอะไรครับลบห้าใช่ไหมครับ จาก D มา E ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าจาก E ไป B มีตัวต้านทานหนึ่งตัวใช่ไหมครับ แต่เราพิจารณาเป็นไง ย้อนกระแสขึ้นไปใช่ไหมครับ มองเห็นศักย์ที่เป็นไง เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ พอมองเห็นศักย์ที่เพิ่มขึ้นก็ได้อะไรครับ บวก สี่ คูณกับ ไอ หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็กลับมาที่เดิมก็ต้องเป็นอะไรศูนย์ใช่ไหมครับ เนาะ มีสองสมการละใช่ไหมตอนนี้สองตัวแปรแล้วยังเหลือสองตัวแปรแล้วยังตอนนี้สองสมการสองตัวแปรแล้วใช่ไหมหนึ่งกับสองแก้ได้ไหมตอนนี้ได้แล้วอาจารย์แก้ให้ดูเนาะ นะนี่คือสิ่งที่อาจารย์แก้ให้ดู ตัวอย่างนี้แก้ให้ดูก่อนนะครับ ก็เอาสมการที่หนึ่งคูณสองใช่ไหมแล้วก็เอาสมการที่สองคูณกับคูณด้วยสามใช่ไหมครับ แล้วก็เอาสมการที่สามลบสมการที่สี่เนาะ มันก็ได้ออกมานะครับไปเช็คด้วยนะบางทีอาจารย์อาจจะแก้ผิดก็ได้นะครับ นี่เป็น เลคเจอร์คณิตศาสตร์กับสถิติฮะ สบายแล้วเนาะแก้สมการสบายมากนะ <laughs> อ่าโอเคเพราะฉะนั้นได้กระแสสองนะครับก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ลองลองไปแก้ดูแล้วกันเนาะอันนี้อาจารย์ไม่ได้ไอกระแสสองอาจารย์ไม่ได้แก้ให้ดูนะครับก็ไปแก้เพิ่มอีกนิดนึงเนาะ ก็ ได้ I ก็คือสองใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่ทางกระแสที่มันไหลยังไง ความต่างศักย์ที่มันเขียนแต่ละจุดตรงนี้นะครับเทียบกับจุด F นะครับตอนนี้เพราะให้ F เป็นศูนย์นะครับ เทียบกับจุด F นะครับ เทียบกับจุด F เนาะ จดไว้ด้วยแล้วกันเนาะลองลองไปนั่งไล่เขียนดูแล้วกันนะครับ ก็ถ้าจะหาความต่างศักย์ระหว่างจุดสองจุดก็ใช้อะไรครับ summation ไอ อาร์ กับ summation E ได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่เท่ากับศูนย์นะถูกว่าต้องมีค่าใช่ไหมถ้าไม่ใช่จุดเดิมใช่ไหมครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราเอาอะไรลบอะไรนะครับ เนาะ พี่นาเหมือนกันนะครับ เทียบกับมปลายรู้สึกมันง่ายขึ้นไหม ไม่ง่าย ยากเหมือนเดิมใช่ไหม ไม่ยากหรอกใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้ทำความไม่ได้พยายามทำความเข้าใจกับมันแค่นั้นเองใช่ไหม ส่งอะไร เดี๋ยวนะไม่ไม่มีอะไรยากนี่แก้สมการเองก็แก้ได้นะครับลองดูเนาะ อ่าตัวอย่างต่อไปรู้สึก ตัวอย่าง ตัวอย่างต่อไปนี่มีมีในชีตนะครับมีในชีต อ่าสมมุติแบบนี้ได้ไหม ได้ใช่ไหมครับถูกป่ะมันก็คือได้ใช่ไหมครับอ่าลองลองแบบนี้เนี่ยนะครับอาจารย์ก็ให้ทั้งทั้งสองแบบนะครับ จริงๆก็คือ ถ้าจะเอา ไอ หนึ่งบวก ไอ สอง ก็คืออะไร ไอ สาม นั่นเองใช่ไหมครับถูกป่ะ ไอ หนึ่งบวก ไอ สอง ก็คือ ไอ สาม ที่เป็นไงครับไหลอยู่ตรงกลางนั่นเองใช่ไหมครับก็คือเหมือนกับสมการเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับคล้ายๆใช่ไหมคล้ายๆกันใช่ไหมครับแต่ถ้าลองมาพิจารณาแบบนี้มั่งก็ได้นะครับลองลองดูเนาะอ่าคราวนี้ลองดูนะครับ ลองดู